นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ วันทามิพุทธังสัพพังเมโทสังขมะทะเมภันเต วันทามิธัมมังสัพพังเมโทสังขมะทะเมภันเต วันทามิสังฆังสัพพังเมโทสังขมะทะเมภันเต วันทามิคุรุอุปัชฌายะจริเยสัพพังเมโทสังขมะทะเมภันเต วันทามิกัมมัฏฐานังสัพพังเมโทสังขมะทะเมภันเต วันทามิอาราเมพัทธสีมายังสัพพังเมโทสังขมะทะเมภันเต วันทามิเจติยังสัพพังสัพพฐาเนสุปฏิฏฐิตา สลีละธาตุมหาโพธิงพุทธรูปังสกรังสทา นาคะโลเกเทวโลเกพัมมะโลเกชัมพูทีเปสลีละธาตุโย อรหันตาธาตุโยเจติยังคันทกุติงจาตุราสี ติสหัสเสธัมมคันเทสัพเพสังปาทะเจติยังอหังวันทามิสัพพโส นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ วันทามิภันเตสัพพังอปาราทังขมะทะเมภันเต มะยากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตพังสามินากตังปุญญังไมหังทาตพังสาธุ สาธุอนุโมทามิ วันทามิภันเตสัพพังอปาราทังขมะทะเมภันเต มะยากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตพังสามินากตังปุญญังไมหังทาตพังสาธุ สาธุอนุโมทามิ วันทามิภันเตสัพพังอปาราทังขมะทะเมภันเต มะยากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตพังสามินากตังปุญญังไมหังทาตพังสาธุ สาธุอนุโมทามิ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินยูหิติ สวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินยูหิติ สวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินยูหิติ สวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจตาริปุริสยุคานิอัฏฐาปุริสปุคคละเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุไนโยปาหุไนโยทักขิไนโยอัญชลีกลนิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ